เออ
แล้วจะถ่ายสวีทมาก
ค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาสอนเล่นยันเดไว้แบบเธอพื้นฐานแบบนี้เลย
แล้วก็เลิกอ่ะ ไฟเบียร์เนี่ย
ก็พอเราไปดูตอนแรกพี่ก็ไม่รู้จักเบียร์เดอะไวท์หรอกพี่ก็มารู้จักตอนที่ว่ามีข่าวคลิปหลุดพี่มารู้จักตอนคลิปหลุดนะ
อ๋อ
ที่ว่าคลิปหลุดที่ว่าเขานั่นมาน่ะเริ่มเริ่มแบบอุ้ยเบียร์เดอะไวท์คือใครวะเริ่มเริ่มเราเริ่มแบบอยากไป search ว่าดูมันมีอะไร
หนูรู้หนูรู้ตั้งแต่มันหนูดูมันตั้งแต่
ประกวดพี่ยังไม่รู้เลย
ประกวดเดอะไวท์แล้ว
ประกวดพี่ก็ไม่เคยไม่พี่ไม่รู้จักอ่ะ
แต่ตอน แต่ตอนนั้นมันประกวดอ่ะ มันยังน่ารักอยู่ใสๆอ่ะน่ารักอ่ะ
รอค่ะ
อ่า
หลังมาแบบ แรงขึ้นแรงขึ้น
อืมขนาดไอ้โจอี้ประกวดเดอะไวท์พี่ก็ยังไม่รู้จักเลยพี่ไม่ค่อยได้ตาม
อ๋อโจอี้หนูเห็นแวบๆอ่ะ แต่มันก็ไม่ค่อยได้นั่น
เออ
ที่รู้จักจริงๆก็ไอ้นั่นอ่ะเออเก่งอ่ะ
อ่าเก่งธัญญะ
เก่งทัชยะ
ก็คือเราจะฆ่านางด้วยวิธีวางยานะ
เก่งธัญญะอันนี้คือเราติดตามอันนี้เราติดตามช่วงนั้นอะ
ปาล์มปาล์ม
คะ
เดอะไวท์อะ
พิษปาล์มอ่ะ แล้วก็หลายคนอยู่นะ
เออเออ
พี่คิงพี่คิงอิงฟ้าเนี่ยอิงฟ้าก็รู้
อืม
อิงฟ้านี่ทันดูมาเลย นนทนนท์
อิงฟ้าไหมไอ้ยนนท์ไอ้นนท์ธนนท์
แต่เดี๋ยวนี้มันหล่ออะหล่อกว่าเดิม
ที่รู้จักอะ โหต่างกับตอนไปประกวดเลยนะ
เออ
ดำดำผอมผอมสูงสูง
ตอนนั้นมันยังเป็นเด็กกระโปโลอะ
อืม เออแล้วทำไมทุกวันนี้มันดูแบบใสออร่าแบบผิวมันดีมากเลยอะ
ใส่หมวก แหมพี่ฉีดผิวคอลลาเจนอะไรเยอะแยะตอนเนี้ย
เออรอแบบรอแบบรอเลยอะรอแบบไม่มีที่ติอะ
เขาบอก
ถึงจะใส่แว่นแต่ก็หล่ออะ
เออเออ
ยันจังบอกว่าฉันเพิ่งฆ่าเธอไป
มันมันดูหน้าตามีความเซ็กซี่มีความอะไรของมันอยู่นะใช่ไหมมีความ
ได้มีออร่า
ออมน่าสอย
เออสงกรานต์อีกคนหนึ่งที่รู้จัก
ใครนะอ๋อสงกรานต์รู้
สงกรานต์หรือว่า เสียงสูงอ่ะ
เสียงสูงระดับ
โอเค
เออเออ
สูงมาก
เราขอวามนะ
พี่ก็รู้จักมีนนท์นนทนนท์สงกรานต์อ่าที่ว่าแบบ
อืม
นานอยู่นะ
ประกวดเลยนะที่ว่าที่ว่าพี่ติดตาม
พี่รู้จักนี่ไหมคิงเดอะไวท์อ่ะ คิงอ่ะ
ไอ้เก่งทัชยะอย่างเงี้ยที่ว่าพี่รู้จักคิงไม่รู้จักละ
คิงอ่ะดังโหดังอ่ะเพลงเพลงเขาอ่ะ
ไม่รู้จักแต่พอเป็นเป็นข่าว.